สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องสองสี่สายหาสาระนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของแอป Honeygain นะครับ ก็เป็นแอปตัวนี้นะครับ เป็นแอปรวงผึ้งนะ สะสมโดยการขุดจากเน็ตของเรานะครับ ขุดไปเรื่อยๆ ถามว่าแอปนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับ เห็นคนในกลุ่ม หลายคนเนี่ยเขาก็ได้แล้วนะ แต่ว่ากลุ่มผมยังไม่ได้สักคนนะครับ เพิ่งเล่น เพิ่งเริ่มเล่นกันของผมเนี่ยก็ อ่ะเดือนนี้กำลังเดือนที่สองนะครับ ก็ขึ้นมานี่ครับก็สิบ สิบดอลลาร์กับยี่สิบหกเซนต์นะครับ คือมันแถมฟรีมาอยู่แล้วไงก็คือห้าดอลลาร์นะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมเพิ่งเปิด ลิงก์กับคอมพิวเตอร์ด้วยนะ ก็เปิดได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วแหละ อ่ะก็ อันนี้ได้อยู่ประมาณสองเอ้ยยี่สิบเซนนะครับ ยี่สิบแปดเซนนะ อ่ะตัวนี้ผมจะรู้ได้ไงก็คืออ่าสิบ นี่ครับรวมทั้งหมดเนี่ยถ้าสิบกิก สิบกิกเท่ากับหนึ่งดอลลาร์นะครับหนึ่งกิกเนี่ยเท่ากับ อ่า สิบเซนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ อ่าในส่วนของที่ผมเปิดอันนี้ผมใช้ในส่วนของ มือถือของผมนะครับนี่ก็สองร้อย สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบเก้าเมกนะครับมันมาอยู่ในนี้มันแค่อ่ายี่สิบห้านะครับอยู่ในเนี้ย จะอยู่แค่ยี่สิบห้า พอนี้ยี่สิบห้ามันก็จะได้แค่สองเซนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะขุดจากเพื่อนถามว่าได้เท่าไหร่ ก็ได้ช่วยช่วยได้เยอะนะครับ หลายๆคนช่วยกันเนี่ยก็จะได้เยอะอยู่ผมจะได้จากเพื่อนใน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเปิดเองนะครับ อ่าช่วงนี้ผมไม่ ไม่ค่อยได้เปิดคอมเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ ไม่ค่อยได้เปิดเกมค้างไว้นะครับมันก็เลย ไม่ได้เยอะแต่ก่อนเนี่ยผมจะเปิดไอ้นี่ด้วยไงเปิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรเกมที่โหลดมาแล้วถอนในส่วนของเข้า PayPal นะครับเปิดเกมค้างไว้นะครับอันนั้นก็อ่ามันจะเคลื่อนไหวในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็จะช่วยได้นะมันก็จะเร็วขึ้นแต่ว่า อ่าเราเปิดเนี่ยเราต้องมีพัดลมมีอะไรด้วยนะไม่งั้นโทรศัพท์ร้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ได้น้อยนะครับแต่ว่าผมก็เปิด เสริมโดยการเปิดคอมพิวเตอร์นะครับก็ถือว่ายังช้าอยู่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิดตลอดเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็เปิดเปิดปิดปิดนะ สำหรับในคอมนะครับแต่ว่ามือถือผมก็เล่นตลอดอยู่นะ แต่คือมันก็ขึ้นน้อยแหละ แต่วันหนึ่งผมเล่น เป็นสิบกิกนะผมเล่นนะครับ ไม่รู้ว่ามันคิดยังไงนะ ถ้าคิดตามตามที่เราใช้จริงบอกเลยนะครับแป๊บเดียวขึ้นนะครับ อ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับคนที่เล่น Wi-Fi ก็จะไวหน่อยนะอันนี้ผมเปิดจากมือถือนะครับแล้วก็เชื่อมเข้าในคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะได้แค่นี้ อ่ะ ของเพื่อนก็ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ล็อกอินทุกวันนะครับ อ่ะ มันจะมีอยู่ช่วงประมาณ เจ็ดโมงนะ มันจะให้ล็อกอินมันจะสลับนะครับ ตัวนี้ค่าตัวนี้มันจะ อ่ะ ตอนนี้มันยังไม่รวมกับตัวนี้นะ มันแยกกันนะครับ แต่พอ เจ็ดโมงมันจะเอาไปรวมกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้ อ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ของผมตอนนี้ยังไม่ถึง สอง เดือนนะครับ อีกประมาณ สิบ วันเนี่ยก็ครบ สอง เดือนพอดี ถ้าเทียบก็ ตอนนี้ เล่นประมาณ อ่ะ สี่สิบ วันนะครับ นะ เกือบ สามสิบแปด สามสิบเก้า วันนี่แหละที่เล่นนะครับ มันก็ได้ประมาณ ห้า ห้าจุด สองหก ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่า ก็โอเคแหละ ดีกว่าเราเปิดไปเฉยบางคนก็คิดว่า เฮ้ยมันเปลืองเน็ตเปลืองอะไร อ่า ถ้าคุณเล่นเน็ตไม่ได้จำกัดเนี่ย มีเน็ต เน็ตมันจำกัดแต่ละเดือนเนี่ย อ่า ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ว่าพวกผมเนี่ยเป็นเน็ต อ่า ไม่จำกัดนะ ผม สิบ เมกไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ อ่า ใครที่เล่นในส่วนของ Wi-Fi ก็จะได้เปรียบหน่อย เปิดทั้งคอมทั้งนี้นะครับ เพราะว่าเราเปิดคอมเราดูหนังไปปกติมันก็ใช้เน็ตนะ มันก็จะดึงไปเรื่อยนะครับ อ่า มันก็จะมาขุดในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่า ถามว่า ยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยถอนเข้าจริงเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ ก็เข้าประมาณ สิบแปด ดอลลาร์กับ เจ็ดสิบห้า เซนต์นะครับ มันจะมีค่าธรรมเนียม อ่า หนึ่ง ดอลลาร์กับ ยี่สิบห้า เซนต์นะ ขอแค่มันเข้าจริงก็ถือว่าโอเคแล้ว อันนี้ผมก็ทยอยเปิดไปเรื่อยนะครับ อันนี้มี แปดสิบแปด คนนะครับที่มาต่อผม อ่า ผมก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนๆนะครับ อ่า หลายคนก็ไม่ได้เปิดเล่นต่อแหละ แต่ว่า อ่า ก็มาพูดให้ฟังกันนะครับ ว่ามันก็สะสมไปเรื่อยได้อยู่นะ คือเราก็เปิดไปสองทางนะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ อ่า ในส่วนของมือถือ อันนี้ผมก็เล่นในมือถือของผมนะครับ อ่า แต่ว่าของเพื่อนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคะแนนมันจะดูตรงไหนนะ อ่ะ มันก็ไม่ได้บอกนะครับว่าได้รับเท่าไหร่ แต่วันหนึ่งผมก็เล่นค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ก็เฉพาะมือถือผมก็ สองร้อยห้า สองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ส่วนคอมก็ยังถือว่าน้อยนะ อืม รวมกันได้ สี่สิบ แปลว่า สี่ร้อย เมกนะครับ ก็เปิดในคอมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เปิดอะไรเท่าไหร่ ก็เปิดดูในส่วนของแบบสอบถามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตอบผมในกลุ่ม บางทีก็เล่นเกมไม่ดูอะไรเท่าไหร่ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ มาบ่นให้ฟังนะครับ ว่า อ่ะ เราก็โหลดไปเรื่อยดีกว่า อ่า ปล่อยเล่นเน็ตไปเฉยๆนะครับ อ่า ในส่วนของตัวนี้ถ้าถอนได้เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึง แต่ถ้ายังไม่ถอนเนี่ยผมก็จะ อ่า มาให้ดูความคืบหน้านะครับว่าเล่นเท่าไหร่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้นะ แต่ส่วนตัวครับ คือเล่นมือถือผม อ่ะ ผมคิดผมตีไว้เลย สี่ห้า เดือนนะครับสำหรับผม ตอนนี้ก็ สามสิบแปด สามสิบเก้า วันนะครับ ก็มาครึ่งทางแล้วแหละ แต่จริงๆมันก็เริ่มต้นก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ อ่ะ ก็ตีไปอีก อ่า สาม อ่ะ สามสิบแปด วันคูณ คูณสองเนี่ย ไปคูณสาม อ่ะ ก็ตีไปสมมติ อ่า สามสิบแปด คูณ คูณสาม หารด้วย สามสิบ อ่ะ ก็จะประมาณ สาม เดือนเกือบ สี่ เดือนนะครับ ถ้าคิดประมาณนี้นะ ก็ สี่ เดือนกว่าแหละในการเล่นนะครับ อ่ะ ของผมก็อาจจะไวด้วยเพราะว่ามีคนมาต่อผมนะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ อืม ก็ได้ไม่ค่อยเยอะหรอก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนนี่ก็ถือว่าน้อยมากนะ คือวันหนึ่งเรา เราก็ได้น้อยอยู่แล้วนะครับ อ่ะ มันดีกว่าก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ อ่ะ ยิ่งพูดยิ่งยาวครับ มันก็หาที่ลงไม่ได้ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ